မၚ်ၚ်သီးမၞိဟ်ဟ်ရော สวัสดีทุกคนครับ ကဲ ကၠုင်စအပုင်လနုင်ရောတ ကဲ ၚုဲဏအ်ကဵု ခွဲငါဝီนะ เนี่ย วันนี้กินข้าวเหมือนเดิมครับ แกงผัดเผ็ดกุ้งครับ กุ้งทะเล ငါဝီบุยนะ မၚ်တုတဝ်ကရ ရောတ စကဟណៃนะ วันนี้กินกับผักครับ ไม่มีน้ำพริกครับ แล้วတတိညောက ခွဲ အနះប្រាជ្ញนะ ដូនគេកៃទៅជូតល្មូសាបนะ เรียกว่าใบอะไรนะ ใบมะงั่วเหรอ ใบมะงั่ว เหมือนมะนาวยักษ์อะ มาต้มเป็นซุปครับ แล้วก็ใส่หมูสับเล็กน้อย มากินกันครับเพื่อนๆ หลังๆ นี่เหมือนห่างหายไปนานครับ ยุ่งกับงานอยู่ครับ หญ้าก็ยาว วันนี้ก็ตัดหญ้าอยู่ครับ <laughs> កើតមងឈួរ តែទីសើមកហណៅនក្លាយ ម្ដងតើគួរถ่ายคลิปมาเล่านะ ၚုဲဏအ် មកគេក្លឹងถ่ายងាប់ឡន ကၠုင်စအပုင်ကမူចောนะ มากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ มาเลยครับ วันนี้ใช้มือนะครับ ၚုဲဏအ်စင်โจตานะ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นกินด้วยมือครับ ก็เลยวันนี้ก็ใช้มือดีกว่า นี่นะ ឈឺนะ មកគេបើសៀកតោ កែញ៉ាំ ၚုဲဏအ်ទីសៀកតោนะ นี่ครับ ក៏នំប៉ៅមកងានក៏ได้ ซดมีนักแหล่นะ มาซดอันนี้ก่อนครับ ដាតครับ อร่อยมาก ជើសេញភៅតិតតោ จะได้ไม่ติดมือครับ มาชิมก่อน อร่อยมาก มาครับ เอาชิ้นโตๆ เลยครับ เนี่ย ตัวโตๆ เลย กุ้งทะเลซื้อมาจากมหาชัยครับ ร้านนู้นก็มหาชัยแล้วนะ หนุ่ยบุยเลย ข้อมากัน ดูสิ ใหญ่มากเลย มาขยำก่อนนะ เพื่อให้เด็กแล นี่ครับ มา อร่อยมาก ข้อมาแล้ว หวานมาก มากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ <coughs> เชี่ยป้อมันเจาะเราหรอกล่ะ แขวงเงาอยู่นะ เจ้าอยู่ กรอบมาก อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> เชี่ยข้อมาครับ มาครับ หน่อไม้ แบ่ง อร่อย ไก่เราต้องพามาไก่ปะเนี่ย อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ เดี๋ยวไปล้างกับสบู่อีกรอบหนึ่งครับ ไปล้างกับน้ำยาล้างจานอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมันจะแสบมือครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ផាញ់ដឺ ไลค์ ដឺ แชร์ เนี่ย เราตา เล็บก้อม สหสมพอดก็ តាំងកូនរោ บ๊ายบาย